ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขพระอาจารย์ปริศนานะคะ งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นี่คือคลิปแรกนะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาพระอาจารย์ให้วิ่งเจ็ดลูดเจ็ดเน้นเจ็ด ให้เจ็ดหก เจ็ดแปดนะคะ เลขออกเจ็ดแปดบนนะคะเพิ่นให้เน้นล่างกันบนมาออกเจ็ดแปดบนตรงๆนะคะเก้าเจ็ดแปดแต่ว่าคลิปที่สองคลิปโค้งสุดท้ายเพิ่นให้ตัดเจ็ดแปดออกพี่น้องตัดออกมันออกอีหลีนะคะสำหรับงวดนี้พระอาจารย์ให้มาแล้วจะบ่มีการตัดทิมบ่มีการตัดออกให้มาแล้วสองคู่เน้นๆนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
เออเจริญพรโยมนนทิยาฮ้อนบ่
ฮ้อนค่ะพระอาจารย์แดด
มื้อนี้มีแดดจังวะ
เมื่อตะกี้
มื้อนี้มีแดด
ค่ะเมื่อตะกี้นนทิยา เอฟ ซี เพิ่นฝากเงินมาคุณเสมียนสามร้อยคุณนันสุหนึ่งพันเป็นเงินหนึ่งพันสามร้อยบาทนนทิยา เข้าบัญชีพระอาจารย์แล้วค่ะโมทนาสาธุด้วยค่ะ
เออสาธุสาธุ ขอให้อายุวันโนสุขังพลังขอให้ร่ำขอให้รวยยังมีผู้ถืออยู่บ่
เพิ่นซื้ออันเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งคลิปแรกเพิ่นซื้อไว้ซื้อบนซื้อล่าง เพิ่นก็บ่ทันได้ซื้อหลายพระอาจารย์มาตัดออกเพิ่นก็เลยงงก็เลยบ่ซื้ออีก
เออ อืม บัดบัดบัดนี้ก็สิ <coughs> อาวันนี้ก็สิเอาอัน บ่เปลี่ยนใจดอกสิเอาอันชิป สูตรเริ่มแรกนี่ล่ะสูตรอ่าเดียวนี่ล่ะ
ครับพระอาจารย์เดี๋ยวเด้อค่ะ
พระอาจารย์อะไร
พระอาจารย์เดี๋ยวค่ะแทรกจักหน้อยหนึ่งตอนนี้ขณะนี้เวลานี้น้องนนทิยาอยู่กับน้องนุ่นอ่าช่องพรณภาพา
เออ
นภาพารวยค่ะ
รวยให้ให้น้องนุ่นสัมภาษณ์นำได้เด้อค่ะ
ค่ะหนูขอ
อ่าจ้าจ้าจ้าได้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 
สัมผัสนำแน่เด้อค่ะพระอาจารย์ค่ะ
หลวงพ่อลูกหลวงพ่อ
ค่ะ ค่ะหลวงพ่อค่ะ
อ่า เออเจริญพรเจริญพร
ค่ะค่ะ
อ่าขอให้โชคโชคปันหมันขอให้ลำลำรวย
ค่ะ
ส่องไม้ค่ะหลวงพ่อ
สาธุค่ะ <laughs> เพิ่งเปิดช่องใหม่
เพิ่งเปิดไม้หมู่บ้านค่ะ ผู้ติดตามร้อยกว่าคนหนึ่งค่ะหลวงพ่อ น้องนุ่นเพิ่งเรียนจบมาบ่มีงานทำก็เลยมาเฮ็ดคลิปนำแม่ค่ะ
ๆไป โอ้เปิดให้ อืม อ่าน้องไม่ครับอันส่ง อันส่งส่งซื้อมาเดี๋ยวสิกดติดตามให้
ค่ะ พรณภาพารวยค่ะ
อืมส่งซื้อ ส่งส่งซื้อหน้าเพจมา
ซื้อช่องค่ะ
เดี๋ยวสิส่งให้
ได้ค่ะยังส่งให้ค่ะ
อืมจักจักซ่องล่ะ
งวด ช่องเดียวค่ะ
ช่องเดียวค่ะ
ซ่องเดียวก็เอาซ่องเดียว อืมส่งซื้อหน้าเพจมาสิกดติดตามให้
ค่ะพระอาจารย์มีแนวทางแล้วบ่ค่ะ
อัน ที่ อันงวดนี้เนาะงวดนี้สิเว้าให้ฟัง อ่างวดนี้ จาก ไล่สูตร คู่ขี้ สูตรคู่ขี้ฟังใดสิเป็นเลขคู่ฟังใดสิเป็นเลขขี้ สูตรเลขคู่สิเป็น หลักใดสูตรเลขขี้สิเป็นหลักใดแล้วก็เอาไล่ไปใส่สูตรจุดมาตรฐาน จุดมาตรฐานนี่คือเลขหลายโตเลขตั้งแต่ห้าโตไปหอดแปดโตแต่ละสูตร มันก็เลยหลายโตไล่ยากจังหน่อยวิ่นจังหน่อย อามาสรุปแล้ว ก็เลยว่า หลักสิบ อ่าหลักสิบล่าง ได้หกกับเก้า อ่าเน้น เน้นเก้า ตัวเดียววิ่งเก้าลูดเก้า ตัววิ่งตัวเน้น
วิ่งเก้า
เก้าตัวเดียว
ลูด
อ่าตัวตัวหกเป็นตัวร่องผู้ใดสิมักก็เอาได้
ลูดเก้า
อ่าผู้ใดมักก็เอาหกก็ได้แต่ว่า เอาไว้เป็นตัวกันซื้อดอก แต่ว่าตัวเน้นนี่จากยี่สิบกว่าสูตรนี่ อ่ามันเป็นสูตรคู่ขี้สูตรสองตัวไปฮอดสูตรแปดตัว อะไรไปจากสูตรสองตัว ไปฮอดสูตรแปดตัว
หลักสิบ
อ่า
หลักสิบ
ชนเก่า
หกกับเก้า
ตัวหนักกว่าหมู่ อ่าชนทุกสูตร อ่าจับคู่สูตรหลักหน่วยหลักหน่วยนี่ อ่าสูตรหลักหน่วยนี่ไล่มาทั้งเบิดก็ยี่สิบกว่าสูตร ยี่สิบกว่าสูตรทั้งสูตรคู่ขี้ทั้งสูตร อ่าชุดสูตรเลขหลายตัว เอามาลง หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสอง จับคู่ให้เก้าหนึ่ง เก้าสอง เน้นคู่เดียว อ่าเน้นเก้าสอง เก้าหนึ่งเป็นตัวร่อง ให้คู่เดียวนี่ล่ะเขียนเขียนแน่นๆคู่เดียวนี่ล่ะเก้าสอง อ่าวิ่งเก้าลูดเก้าเน้นเก้า อ่าเน้นล่างกันบนคือเก้านี่ล่ะ อ่าตามสูตรแล้ว ก็สิให้ คือสิบ่เปลี่ยนดอกเดี๋ยวนี้บ่เปลี่ยนเปลี่ยนก็สิอลนอคือว่างหันล่ะ อ่าคันเปลี่ยนก็สิอลนอคือว่างหันหกกับเจ็ด อ่าให้เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดหกเจ็ดแปด บัดสุดท้ายมาเอาหกบ่เอาเจ็ดบาท
ค่ะ
อืมเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากเจ็ดหกเจ็ดแปดออกเจ็ดแปดซะข้างบนสั่ง
เน้นล่างกันบน
เพราะว่าเจ็ดเจ็ด
เน้นล่างกันบนกลับด้วยมันบ่ค่ะพระอาจารย์
แมน เป็นล่างกันบนเก้าสอง หนักนักแน่นแน่นแข็งแข็งตัวเดียวนี่ล่ะ
ส่ง
ร่องเก้าหนึ่งคู่เดียว ตัวร่องก็ได้ตัวเน้นก็คู่เดียว ทั้งเบิดทั้งม้วน อ่ากสิให้ซ้ำนี่ อ่ารอบหน้าจังถ้าฝันก็จังสิ อ่าพิจารณาเบิ่งว่ามันสิเป็นฝันเป็นเลขเป็นเบอร์บ่คันบ่เป็นเลขเป็นเบอร์ก็จังเอาโค้งสุดท้ายทีเดียว
เก้าสองเป็นตัวเน้นเก้าหนึ่งเป็นตัวกัน
แม่น
วิ่งเก้าลูดเก้าสามารถวิ่งได้
วิ่งเอาลูกเก้า
บนล่าง แต่ว่าพระอาจารย์ให้เน้นล่างกันบนคือเก้ามันบ่ค่ะกลับด้วยมันบ่ค่ะพระอาจารย์
อ่าเน้นล่างกันบนแต่ว่าที่แน่ๆก็คือว่า ล่างนี่ คันมันคันบ่หนีหลักคันเก้าบ่หนีหลักบอกเก้าสองตรงๆ เก้าถ้าเก้าบ่หนีเด้คันไล่คันไล่วิธีนี้ เพราะว่าจาก
ค่ะ
ผู้เทือก็เคยไล่สองเหลี่ยมสามเหลี่ยมบานนี้ไล่ถึงเบิดห้าเหลี่ยม เบิดห้าเหลี่ยมเอาเข้ามาใส่กัน
ค่ะ
ห้าเหลี่ยมใหญ่เอามาใส่กันได้เน้นเก้าตัวเดียว
ค่ะ
คันมัน
เอฟซีเสียดายพระอาจารย์ตัดออก
เออบานนี้บ่ตัดดอกยอมแล้ว
<laughs> ถ้าว่าถ้าว่าตัดนี่ก็มาเต็มเต็มตรงๆเลยเลขแค่สองคู่นะคะพระอาจารย์
แม่นอยู่ บานนี้ก็สิบ่เปลี่ยนใจนำอีกหรอกบ่เปลี่ยนใจเอาคู่เดียวนี่ล่ะเอา คู่เดียวนี่ล่ะเน้นเก้าสองล่องเก้าหนึ่ง
ค่ะ เน้นเก้าสองร่องเก้าหนึ่ง
ทั้งหมดทั้งมวลมีตำนี้
เน้นบน เน้นล่างกันบนคือเก่ากลับด้วย
วิ่งเก้าสองนะคะ
อ่าเน้นล่างกันบน อ่าช่องไม่ชื่อวางใดก็
พรณภาพารวยค่ะพระอาจารย์
อ่อนนภาผ้ารวย
ใช่ค่ะ
พรณพรณภา
ชื่อ ชื่อเป็นตาดังยุคเป็น
พร
พร
ตาดังอ่อนนภา
ณภา
ชื่อจริง
อืมชื่อเป็นตาดัง
<laughs> พรณภาพารวยเลยชื่อจริงเลยเหมือนแม่เลย
อืมเป็นตาดังอยู่ดอก
กับ ปากกดติดตาม
จัง บ่โดนดอกบ่โดน
<laughs> สาธุค่ะ
คันเลขงวดนี้เขาก็งวดเดียวกะ
ผ่านได้มันปะค่ะพระอาจารย์
งวดเดียวก็ได้ตัวหมื่นหนึ่ง
ขอให้ผ่านด้วยค่ะ
อืมผ่าน
ผ่านงวดเดียวเลยมันปะค่ะ
แม่น เอางวดเดียวผ่านเลย
ค่ะ
คันบ่ผ่านงวดนี้งวดเดียวผ่านเลย เอฟ ซี เอฟ ซี กดให้บุมบ้ามบุมบ้ามลง
สาธุค่ะ
ค่ะกราบขอบคุณพระอาจารย์หลาย
อืม
ๆ ที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้เอฟซีสวัสดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
อ่าเจริญพรขอให้โยวันโนสุขังพลังขอให้รวยๆทุกผู้ทุกคนจ้ะ
สาธุสาธุสาค่ะ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ พระอาจารย์ปริศนานะคะ ค่ะเพิ่นก็ย้ำให้แล้วนะคะให้แค่สองคู่นะคะ วิ่งเก้าลูดเก้านะคะเก้าลักซิบนะคะ มีหกกับเก้าแต่ว่าเน้นเลขเก้านะคะ วิ่งเก้าลูดเก้าสามารถวิ่งได้บนลานนะคะ จับคู่ให้เก้าหนึ่งเป็นตัวกันเก้าสองเป็นตัวเน้นที่นนทิยาวงไว้นะคะ เน้นล่างกันบนทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะงวดที่ผ่านมานี่ก็เจ็ดแปดตรงๆนะคะเฮาก็มาลุ้นนำกันว่างวดนี้จะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพระอาจารย์ปริศนานะคะ หน้าไม่กิดปลูกข้าวโพดเต็มเลยพี่น้อง มึงมึงมึง ผู้คู่มะเขือเทศ เต็มพื้นเลย ดกคักดกเนี่ย สุดยอดอีหลีดกคักแต่มันเอาอีหยัง ฉีดฮอร์โมนอีหยังนอน
มือสิได้ของคนมือมือมือเย็นเลยเนี่ย
คนมือเย็น
ได้สุดยอดเลย เดี๋ยวเจ็บจน
โอ้สุดยอดอีหลี
มันจนต้นต้นมันจะบ่ยืนพื้นไหมจ๊ะ
มันยืนเมื่อใดมันหนักลูกมัน
มันหนักลูกมัน
มันพากันนอนเลย โอ้เต็มเลย
มันนอน
เพิ่นว่าเพิ่นเว้นมือหดน้ำเนาะรดน้ำเว้นมือ
ไปหมก ป้าด
ดกคักดกเนี่ย
โอ้สะออน
ขาวางลากอยู่บ้านสุกซื้อได้นี่แป้ง
เพิ่นเก็บซุมือเพิ่นวะ
โอ้เพิ่นเก็บไว้สุกไปขาย
แม่นจ้ะเพิ่นเก็บงาน กูหอด